แซ่บบ่
เออแซ่บ
เคยกินอยู่บ่ล่ะ
โอ้คำแซ่บในวันไหนซื้อมาอีกแซ่บบ่
เคยกิน เออแซ่บเพิ่นว่ะ
อีกเนาะ
คือไหม้แท้เนาะบ่แม่นไหม้บ่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เออจักได้
ขออนุญาตถามเนาะ
ขออนุญาตถาม
เพิ่นไปบ่คือว่าจังใด
อ๋อ
คันบ่ใช่ไป
ไปบ่จักจุดบ่
โอ้ยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ นี่ก็มาพบมาพ้อกับสาวพวงอีกแล้วพ่อพี่น้องเลยโดยเนาะวันนี้มาพบกับสาวพวงกะอยู่พี่แหละพ่อพี่น้องเลยอยู่บ้านโคกนี่แหละเนาะบ้านโคกไงเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อพี่น้องเลยทางสาวพวงก็ได้เดินทางมาหาสาวเต้าหรือว่าสาวมะนาวนี่แหละพ่อพี่น้องเลยก็เห็นหลายๆช่องทางเนาะที่กระเจ้ามาถ่ายทำทางเพิ่นก็ลงหลายพอสมควรแล้วพ่อพี่น้องเลยทางสาวพวงก็มาเป็นมื้อแรกเนาะ ตอนนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเลยนี่ก็คือเฮือนเพิ่นเนาะเฮือนก็เฮือนแบบโบราณพ่อพี่น้องเลยเฮือนแบบแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าตายายเพิ่นแหละเนาะสะพวงก็มามื้อแรกเป็นคิดแรกเนาะมื้อนี้ก็หลายๆเนาะหลายๆคนเนาะมาหาทางสาวเต้าเพิ่นเนาะโดยเนาะเป็นจังใดเขาก็เข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นเลยเนาะว่าที่ไปที่มาเป็นจังใดเนาะพ่อพี่น้อง เขาก็สิพา FC ไปฮับไปฟังน้ำกันเด้อเนาะโดยปะอันนี้ก็คือหัวคันไดเพิ่นเนาะพี่น้องปะป้าเถอะมันบ่ฮักบ่นี่เนาะขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อมีไผอยู่บ่เนาะเฮือนนี่โอ้ยอ่าขึ้นมาทางในเฮือนเพิ่นกันเนาะเฮือนแบบโบราณเนาะพี่น้อง ไผเนาะนี่อ่าฮะสบายดี
ก็มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีเนาะแม่เพิ่นบ่สบายดีเด้อแม่เด้อ
ทั้งแม่เพิ่น
โดย
ก็มามือแดงเนาะ
พอได้จ้ะ
อยู่เฮือน
มาเมื่อแรกเห็นแต่ส่องอื่นๆถ่ายลงเนาะมาเห็นตัวจริง <laughs> เพิ่นเห็นยังอันนี้
เฮ็ดหยังบัด
นมๆแดงนะเพ่ทักขายบ่เนี่ย
นุ่มแห้งบ่
ขายทักเพเอามายังนี่มาให้ยังอันนี้
ขายทัก
สิเฮ็ดยังอันนี้
ทำไมจะพวงทักให้บ่หรือว่าอะไร
เพิ่นยังให้ผูกแขนให้เนาะ
เพิ่นอยากให้เจ้าผูกแขนให้เพิ่น
โอเคนะ
ผูกแขนให้เพิ่นอยู่
ผมของ
เพิ่นให้สะดวกผูกแขนให้เนาะ
ใช่สาวดวงผูกแขนให้
เพิ่นให้สะดวกผูกแขนให้เนาะผูกก่อนเด้อ
มาผูกให้เพิ่นได้สะดวก
อันนี้ก็เอามาต้อนเด้อมาต้อนเด้อ
เอามาต้อนอันนี้ ปกติก็เอามาต้อน
แขนให้สั่นแท้เลย
เขียนเลยนะก่อน
ชีวิตที่บ่นี่
เด้อ
วิทยุ
ขนมกับนมเนาะ
ดีแห้งเด้อ
มาสาว <laughs> ลงมา
ดีให้เศร้าเอา
ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอก
สะดวกกับจักคงเหมือนพรเนาะ เพิ่นขึ้นมาครั้งแรกเพิ่นให้สาวดวงผูกแขนให้เลยเอาดีให้เศร้า
เนาะ
กินน้ำส้มเด้อมาต้อนเด้อ
ได้ยินว่าอยากกินน้ำส้มเนาะ
เออ
แต่บ่มีกับขนมกับในตะเวนเด้อ
มาต้อนเพิ่นเนาะ
มาต้อนเพิ่น
น้องเลย
เนาะเพิ่นก็ขึ้นมาครั้งแรกเพิ่นก็ให้สาวดวงผูกแขนให้เพิ่น
ครั้งแรกบ่
แม่ครั้งแรก
ครั้งแรก
ในตะเวนนี่เนาะพวกก็ซื้อมาฝากพี่น้องเลยให้เพิ่นเก็ตกิน
มีหลายช่องเนาะเพิ่นมาต้อนหลายคนอยู่
แกะเป็นอยู่บ่แกะฮะ
เป็นบ่
อ๋อมาสู้ให้กินอีก
นี่ก็นี่
หลายแฮงเด้
มาหลายคนแล้วกินบ่ไหว
พี่น้องเอ้ย
ฮะแกะเบิ่ง
เราให้เจ้าแกะเบิ่ง
มันยังอันน่ะเนาะ
ยาสูบอย่าง
อือ
ขนม
ขนม
อืม
สาวจ้อยกะ
เพิ่นก็มานำกันเนาะ
เนาะเพิ่นก็เป็นพี่น้องกันนะเนาะแม่นบ่โอ้เพิ่นก็เป็นน้องกัน
เอื้อยจอยเนาะพี่น้องเพิ่นก็มา
สาวจอยเพิ่นมาเยี่ยมร้าน
อืม
เห็นลานไปได้เห็นเป็นชายลงก็เลยมา
โดยปกติเพิ่นสิไปบ่โอ้
เออ
แซ่บบ่เป็นจังได๋
ไปแซ่บบ่
เออแซ่บ
เคยกินอยู่บ่ล่ะ
โอ้คำแซ่บแล้ววันไหน
เคยกิน
อีกแซ่บบ่
เออแซ่บเพิ่นว่ะ
อีกเนาะ
คือไหม้แท้เนาะบ่แม่นไหม้บ่
แซ่บเด้
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เพิ่นจักได้สาวพวงเลย
จักก็สะ
ช็อกโกแลตนั่นน่ะ
สะพวงยังบ่จักสะพวงไม่
มีหลายผู้หลายคนมาตอดนอนยังสิเป็นนางเข้มว่ะ
สิหลายอย่างอยู่พี่น้อง
นางเข้มก็มีบ่นี่เออเพิ่นอยากกินนางเข้มบ่นี่
เข้ม
ได้ของไฟ
นางเข้มกับซีนบ่นี่น่ะ
ชิ้นแห้ง
เพิ่นอยากกินน้ำส้มน้ำโคกเนาะอ้า
หลายคนหลายคนเอามาตอดเนาะ
แต่จีนเข้มเลย
ลมเนาะ
พี่น้อง
เพื่อนชายมันก็เป็นแต่หนาวเนาะยามนี่ก็รู้หนาวเลยผู้ลมก็สั่นอยู่เด้อแบบนี้
ขออนุญาตถ่ายเนาะ ทางในพี่น้องเฮาก็อยู่ทางใน ลองกินมึงอยู่นมนี่แซ่บบ่
กินมันนี่กินแล้วไปกิน
อืม
จะไปกินมื้อไหมเนาะหลาย
หลายซับ
กินขายต่อได้
ฮะ
ไปขายต่อ
อันเจ้าสิขายธงเนี่ยได้น่ะ
ขายทงเท่าไดขายต่อ
ในตะเวนนี่
ได้ขายถุงเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ 2,500
อันนี้แต่เว้นได้สะ
ในตะเวนขายธงเท่าไรนี่
แม่น
เด้แบบ
4,000
10,000 โอ้ แล้วก็กินกำไร
กินกำไร 2,000
แม่น
ทางเฮาซื้อเพิ่นมาก็สอง
อัน 8,000 เลยเนาะ
8,000 บ่
ถุงหนึ่ง 8,000
แล้วก็ขายถุง 10,000
อ๋อ แล้วก็กิน 2,000
2,000 กีบ แล้วก็ แล้วยังฮู้ห่าน
ปันอีกเลย
แบ่งปันกันอีก
พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังฮู้อยู่เนาะว่า
มากินน้ำมะพร้าว
เท่าใดก็ยังจักอยู่
ฮะ
ไม่ใช่กูเหมือนคือเห็น
อยู่เฮือนนั่นแหละ แซ่บบ่
ลุงอ่ะ
แซ่บบ่
กินน้ำ
เป็นอะไร แซ่บบ่
แซ่บบ่
มากินน้ำหวานเลยเด้
เราบ่แซ่บ
ตัวแซ่บก็เป็นปองนั่นเด้ เพิ่นเอามาปองยางมาให้
กินน้ำหวานเลย
กินอิ่มเลยเฮ้ย
เจ้ากินหลายหลายแนวใช่ไหมนะ
กินน้ำลาวเลยแม่เจ้ากับแม่
กินแล้วนะ เออ
กินน้ำลาวโลดว่ะ มาซื้อมา
มากินอยู่บ่น้ำส้มนี่
มักบ่ ตัวใดมัก
เคยกินอยู่บ่น้ำส้ม
ผูกแขนได้ไหม ไม่ผูกแขนให้
แม่ผูกแขนให้
เพิ่นเป็น FC ให้เจ้าพร้อมได้สะดวกเลย
เป็นแม่สะดวง
ไปแม่สะดวก
เพิ่นสิผูกแขนให้เจ้าแล้ว
สิผูกแขนให้เจ้าอะ
เพิ่นสิผูกแขนให้สะดวงอีกบัดนี้เนาะ
แม่น
ผูก
เปลี่ยนกันเนาะ
เป็น FC ของสาวดวงอีกพี่น้องเอ้ย นี่เปลี่ยนกันนี่ FC
ผูกแขนให้สะดวงเด้อ
ผูกแขนให้สะดวงบัดนี้ กินนี่เพิ่นให้สะดวงผูกให้เนาะ บัดนี้เพิ่นสิผูกให้บัดนี้
แม่น
เพิ่นผูกแขนให้สะดวงให้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ นี่เพิ่นผูกให้สะดวงนี่เนาะ
โอ้ย อาเพิ่นก็สิดังไฟได้นะลม
เก็บไว้บัดนี้
อยู่
เก็บไว้บ่ เก็บไว้ขายบ่ เก็บไว้ขายต่อเนาะ
ไปขายงานบุญบ่ มีบุญ
แค่ใดนะ น้ำมันยังบ่เบิดเนาะ แค่ยายหมูกินนะ
ก็ยายหมูกิน
เด้ ยังมีอยู่เนี่ย นี่นะ
ก็ยายหมูกิน
ปันให้เฮากินเพิ่นว่านะ อยากให้หมู่กินเพิ่นว่า
โถเทไปที่ภาษานี่
อ้าว ลุยวันนี้สะดวก
กินแม่เพิ่นว่านะ เพิ่นถอกให้กิน
กินแม่เพิ่นถอกให้กินนะ
ขนมข้าวต้มเพิ่นก็หลายเนาะ
หลายอย่างอยู่ เขาเจ้าก็มาต้อนนำเพิ่นเนาะ ก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
หลายแนว เป็นนม เป็นน้ำส้ม เป็นน้ำโค้กเนาะ เป็นหนังเค็ม ชิ้นแห้ง นี่ก็แนวกับข้าวนี่
น่ะ
เพิ่นก็มาต้อนเพิ่นหลายอยู่ เพิ่นเฮ็ดนี่บาดนี้เป็นระเบียบเพิ่นว่า
ขายผักแพ
เป็นหยังบาดนี้
เจ้าเลือกเองบ่ สีนี่งามแท้นี่
สีแจ่มเลย
สีแจ่มเลย
งามแท้ที่สีนี่
มีแต่ผืนงามๆ เนาะ
ใครซื้อให้เจ้านั่น
ของนี่แต่ว่าแบบนี้แต่ว่านั่นเก็บ
เพิ่นมาทำเอง
โอ้ สีนั่นน่ะ
แล้วเพิ่นก็ถักเป็นเนาะ ถักแพว่ะ
สีนี่งามดินี่
มาเก็บไว้เจ้าอีก มาเก็บไว้กินอีก
แม่น เก็บไว้กินอีก
เก็บอยู่ทงเนี่ย
แล้วกินอีก
พี่ปินมาพี่ก็ได้จ้ะ มาปิน
โดยเนาะ
นี่ก็สิเป็นแม่เพิ่นเนาะ
โดย แม่ของสาวเต้าเนาะ เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่
เพิ่นก็เว้าเนาะ ตามเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นหยังตอนที่แรกอะ บ่ ขออนุญาตถาม
เอ้อ เป็นหยัง ไป ไป โรคประสาท
โรคประสาทเราก็ยังจักอยู่
เพิ่นก็ยังฮู้เจ้าของอยู่เนาะว่าโรคประสาทเพิ่นว่า เพิ่นก็ตอบเองเลยไปพี่น้องเอ้ย
จักยุบจักยอน
มันเหี่ยได้หาสาวเต้า
เพิ่นเป็นแต่น้อยเพิ่นว่า ขออนุญาตถามเด้อ
จะปวดมันเหี่ย
ใหญ่ ใหญ่เติบเป็นนะ เติบ มีชีวิตสาวนี่เป็นตะกี้กะ
โอ้ เพิ่นมาเป็นหนักเอาตอนนี้บ่ หรือว่าแนวใด หรือว่าแต่เก่าบ่
ปีกายนี่ก็เป็นอยู่ เขาเป็นได้กินหือกินยาไปก็เซา
แล้วเพิ่นก็เซา เพิ่นก็เป็นแบบปกติคือเก่าเนาะ
ปกติคือเก่า เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ป้า
ปัจจุบันนี้บ่ได้กินบ่คะยา
กิน
อ๋อ
กินอยู่
ไปยื่นเอายาแต่เทื่อนั้นเท่าไหร่น่ะ ยาเพิ่นกินน่ะนะ
450,000
450,000
450,000 มีจักเม็ดน่ะ
กิน 15 มื้อ
เออ
มี 15 เม็ดบ่
กิน 15 มื้อก็คือว่าเบิดนะเนาะ ก็ได้ไปต่อใหม่อีก
ต่อใหม่
ก็ 400,000 พุ้นเนาะ เอาเทื่อหนึ่งก็ถือว่า
ไปดำไฟใช่
ก็ถือว่า
มี 15 เม็ดเลยเนาะ กิน 15
ลมบ่อยู่
15 เม็ดก็กินมื้อละเม็ดเนาะ แม่นบ่
มื้อละเม็ด
บ่ เทื่อ 5 เม็ด
เทื่อ 5 เม็ด
แนวละเม็ดเด้ ห้าถุง
โอ้ แบบว่าเป็นชุดนะเนาะ
เป็นชุด
เป็นชุด แต่ตอนนี้ก็ยังกินอยู่เนาะ
กิน
ขออนุญาตถามเนาะ เพิ่นก็นอนในนี่บ่ นอนกับหม่องเลย
นอนกับหม่องเลย
อยู่นี่เลยเนาะ
นอน
เออ
เป็นมื้อจักคนนอนอยู่เฮือนนี่
สาม
สามคน
คนหนึ่งไปทางใดสาคนหนึ่งน่ะ
ไปนาคนน้อง
บ่มีน้องจักคน ลูกหล่า พ่อหมอ
ลูกหล่าบ่
อันขออนุญาตถามเด้อแม่ อันลูกแม่น่ะมีจักคน
สาม
มีสามคน
แปดคน ตะกี้ตายไปแล้ว
<laughs> แปดคนพุ้นน่ะ
ตาย
มีสาม
ยิงจักคนน่ะ ยิงน่ะ
ยิงสอง
ยิงสอง ชายหนึ่งบ่
ชายหนึ่ง
โอ้ ผู้ชายก็ไปนาเนาะ
เพิ่นไปนา
ไปนาผู้ชาย
ไปยังนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่
อ๋อ งัวปล่อยงัว
อ๋อ
ไปซื่อแหละ
นาได้เนาะ
หาอยู่หากินได้เนาะ แม่นบ่
หาอยู่หากินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
โอ้
ก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ แม่นบ่
บ่ได้ไปแล้วเนี่ย
โดย
ยากนำแม่ที่ได้อยู่นำแม่บ่ได้ไปที่ใด
ก็ยากนำเพิ่นแหละเนาะ ก็อยู่นำเพิ่นแม่นบ่
เจ้าก็บ่ได้ไปไสเนาะ เฝ้าเพิ่นนี่บ่
เพิ่นนี่แหละ บ่ได้ไปไส
กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่ กินแล้วบ่ กินไก่
ไก่
เอามาแต่ไสไก่น่ะ
หาบ้าน
อ๋อ
อ๋อ หมู่บ้านนี่ได้ผูกแขนเพิ่นบ่
เออ ผูกแขนเพิ่นวาน
ได้ไปได้
ไปเอาหมูไปห้องอยู่นาพุ่น
เออ
เพิ่นให้ผีให้ผีนาให้
เออ ผีให้ผีนาให้ ก็เลยมาบัดนี้ เอาหมูไปมอบให้เพิ่น
เอาหมูไปมอบ
มาผูกต่อแขนน้ำดีมันเซาบัดนี้บ่
เออ อ๋อ ดีมันเซา
โดย
เป็นจั่งใด ค่าเฮ็ดมาแล้วกะ
ไข้มากันนอนเบิดคืนได้คืนนี่
ดีอยู่บ่ อาการก็ดีอยู่เนาะ
ปกติเลยจ้ะ ปกติเลย
ปกติก็บ่ได้เต้นได้ลงแล้ว
ก็นอนอยู่แต่ว่าก็นั่นบ่
แจ้งได้เช้านี่แจ้งก็ลุกนึ่งข้าว ลุกเด้อ ลุกนึ่งข้าวเด้อ เพิ่นน่ะ ลุกนึ่งข้าว
เพิ่นปลุกแม่บ่
ปลุกเจ้า ผูกแขนอีก
ผูกแขนให้ชายยังสาวบุญมีบ่
เพิ่นสิผูกแขนให้สาวบุญมีแม่พี่น้องเอ้ย
สาวดวงเนาะ
โดยน่ะ เถอะ
อันนี้เพิ่นสิผูกให้
จักว่าสาวบุญมีแม่ยังบ่จักเลย
อ๋อ สิผูกให้เพิ่นได้
เพิ่นสิผูกให้คนได้บัดนี้เนาะ
ลูกสาวบุญมี อันลูกคนนั้นได้ลูกว่ามาทุกลูกว่ามาได้
แม่น โดยแม่นอยู่
อ่ะ ผูกให้เจ้าสติ
ผูกให้สตินี่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
ดีมีแฮงเด้อ
เออ
เอาไปได้แบบนี้เด้อ
เจ้าเชื่อเจ้า
แล้วให้เจ้าเสือเด้
เพิ่นก็ผูกให้พี่น้องเอ้ย ผูกให้สติมา สติกา ให้อันเจ้าเซาไวๆ เนาะ โดย
ผูกคนเนาะ
คำดีบ่มาบ่คำ
คำดีอ่ะ
คำดีว่ะ อ้าว ฮู้เบิดได้เนี่ย
มาอยู่สาวคำดีก็ใช่สาวคำดีนะ
จักบ่ทุกคนนะมาเนาะ
เนาะ
อ่ะ ผูกให้สาวพวงบ่บัดนี้นะ
เซาไวๆ เนาะ เซาไวๆ เพิ่นถามหาสาวคำดี
อ๋อ เบิดแล้วก็ย่าดอก เบิดแล้วก็ย่าดอก
เด้นำ เด้นำ เด้
เบิดแล้วก็ย่า
ประตูมาเด้
นี่ประตูมาอยู่นี่
เราจื่อเนาะ
จื่อกันเนาะ
อันผู้นี้ได้หาจื่อบ่นี่ เคยเห็นบ่
เคยเห็นบ่ผู้นี้น่ะ
สงสัยบ่จื่อ
บ่เคยเห็นนี่
ไผไว้อีกในไผนะ
นี่เด้ นี่เด้ ไผมีอยู่
เด้ นี่นั่นเนี่ย นี่
แม่นๆ
มันบ่หุ่มเด้นี่ มันสั่นเนาะ ต่อกันก็ได้ไหม
เออ ต่อเอา ต่อเอา
เฮาว่าเฮาสิมาผูกแขนให้เพิ่นเนาะ
แม่ บัดนี้เพิ่นยังผูก
เพิ่นผูกแขนให้เฮาพี่น้องเอ้ย
ทำไมแต่เพิ่นให้สาวดวงผูกให้ได้ บัดนี้เพิ่นมาผูกให้สาวดวง บัดนี้สาวบุญมีต่อ สาวตีบต่อบัดนี้
เว้าง่ายๆ ก็แบบเพิ่นก็ยังรู้สึกอยู่นะ แบบว่ายัง
มาสิผูกให้สาวพวงบ่บัดนี้
โดย
รู้จักอยู่นะ
ของสาวพวงก็ต่อได้ผายกัน ใส่แขนน้องใหญ่แล้วบัดนี้
เพิ่นก็ผูกให้สาวพวงแม่พี่น้องเอ้ย
พวงมาลัย
โอ้ เรายังสาวพวงอยู่พวงมาลัยอีกเนาะ
ยังไป
พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็
เจ้าดิ
ผูกมาแล้ว ผูกมาแล้ว
คำดี คำดี คำดี
งานคำดีเลย
คำดีมานี่
มาแต่เบิดที่เรายังจื่อ
เพิ่นยังจื่ออยู่ จื่อแบบเพิ่นก็แบบว่าแบบบุกไปบุกมาแล้วเนาะ แม่นบ่แม่ เพิ่นยังรู้จักคนอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ได้กัน
แม่เดียวนะ
โดยคืออันใส่นั่นบ่
คือใส่โซ่ไว้ขออนุญาตถามเนาะ
ขออนุญาตถาม
เพิ่นไปบ่คือว่าจังใด
คันบ่ใช่ไป
ไปแบบจักจุดบ่
จักจุดนำตลอด
ต้องนำหาตลอดเนาะ
ไป
แต่เฮาใส่ไว้บ่
ไปยะไปรถ
อ๋อ
คงเห็นรถโบกขึ้นตลอดจักรถบ้านไหนบ้านยา
เฮาย่านไปทีบได้เนาะ
แม่ก็เลยผูกเพิ่นไว้เนาะ
มาพื้นบัดออกแต่ดูแต่โฉก็แม่นโตนเฮือนแดนรถ
ฮะ
มีแต่อยากไปแล้วบ่
ไปกลางคืนก็แม่น
เจ้าไปเจ้าบ่ย่าน
โจรจับบ่เนาะ
คนอื่นเอาไปเด้
เจ้ายัน
ไปก็เอาเขาแล้ว
เอาเขาทั้งเทื่อเขาบ่เอาได้ค่ะ
เอาเขาเอาอยู่
ทำจะเอาบ่
สัญญาสิเอาเนาะสัญญาพาเพลงเนี่ย
เด้อเด้อเด้อ
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นคนผู้จบผู้งามจะดีเนาะ
เนาะ
แต่เพิ่นก็ยังจำได้อยู่เนาะก็วืบไปวืบมานะพี่น้อง
เพิ่นก็ไปแล้วไปบ่มาเนาะเจ้าก็เลยผูกเพิ่นไว้แม่น
พืชไปหากับหามือเว้นบัดหาเห็นแล้วบัดแล่น
ฮะ
โดย
นำมามือเว้นแล้ว
เห็นแม่ก็แล่นหนีเนาะ
ไปเห็นแล้วบัดชวนมา
ขออนุญาตถามบัดยามหน้าได้เจ้าก็เอาเราไว้ไปสิบ่
ลำหน้ายำหน้าก็
ใช่บ่เห็นนาได้ปีนี้
บ่เฮ็ดนาบ่
ลำหน้าเนี่ยลำหน้าปลาหลวงน่ะ
ลำหน้าป้าดวงว่าสิไปเฮ็ดน้ำป้าดวงมัน
เขาจะไปยังเวียงน่ะขออนุญาตถาม
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานหยังน่ะ
งานยังอะน่ะโดยโดยเจ้าก็เฮ็ดนาติ
หน้าเจ้าคือขาวแต่ทาหยังอะน่ะ
ใส่ยังคืองามแท้
พรยังจะใส่บอกข่อยหน่อยกว่าข่อยสิซื้อมาใส่นี่
อาสิบอกสูตรเจ้าได้บัดนี้
สิบอกสูตรได้บัดนี้หน้าเราขาว
หน้าขาวซัก
สะพวง
ได้ท่าเดี๋ยวมันมึงแล้ว
ฮะสติ๊กบ่อีหยังอะน่ะ
ลิปสติก
ทาให้ข่อยเบิ่งแหน่
เขาสิแต่งหน้าบ่
แต่งหน้าบ่สิไปใช้ไปบุญบ่ไปลิ้นบุญบ่
เราไปใส่
บุญธาตุ
ไปบุญธาตุ
ถ้าใส่
เราคือจักเลยนะ
ฮู้จักบุญธาตุบ่
ข่อยคือบ่จักนี่
พอได้บ่ได้ไม่ใช่ตา
ไปซื้อหยังอยู่บุญธาตุน่ะอยากได้หยังในใจเจ้าน่ะเจ้าอยากได้หยัง
ไปธาตุน่ะ
เจ้าอยากได้หยังแฮงๆในใจเจ้าน่ะจังว่าอยากสิไปบุญธาตุน่ะเจ้าอยากได้หยัง
เบิ่งว่าหาเอาเครื่องทาผิวมาให้แน่
ฮะ
ว่าผ้าบ่คงมันนั่นอยู่หนานนั่นอยู่
สะพวงมาทาให้รถหาเนี่ยแต่งหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็แต่งหน้าให้เบิ่งเลยเนาะ
งามแล้วงามแล้วพอแล้วอ่ะ
ฮะสะพวงยังแต่งหน้าบ่เก่งเด้เพิ่นยังเพิ่นแต่งหน้าเป็นกว่าสะพวงอีกไหมพี่น้อง
พาไปหาหมอนี่เดือนหนึงเทื่อหนึงบ่แม่หรือว่าจังได๋
ไปเว้าหนึ่งนี่เด้ท่านเฮาอาทิตย์จ้ำ
หาก็ไป
ไปหาหมออยู่ไสน่ะ
ทำหมอสวรรค์
ลงสวรรค์
ลงไปหาสวรรค์
หายาที่เพิ่นให้น่ะกินเบิดอะบ่
ยัง
กินมื้อหนึง เทื่อนึง
เทื่อกินตอนเช้าแล้วบ่แลงบ่ได้กิน
อ๋อ
กินมื้อละเทื่อ
มื้อละเทื่อ
เนาะ
ว่าไงมื้อละเทื่อ
อยากนอน กินหลายก็อยากนอน
คือว่าแล้ว เว้าง่ายๆ ก็เฮือนชานของแม่นี่ ขออนุญาตถามเนาะ บัดไปต่อยาก็แพงเนาะ บัดนี้เงินคำบัดหาก็บ่ได้ไปหาเนาะ
ไปหาแล้ว
โดย
มันก็ขาดไปยาก็ 2 เดือน 3 เดือน
โดย ว่าเป็นอะไรแบบคำขาดไปแล้วนี่ก็บ่มีเงิน ก็คือว่าบ่ได้ไปต่อเนาะ
ก็ไปต่อ 2 เดือน 3 เดือน
ก็เพิ่นก็พยาธิเพิ่นก็สิกลับมาอีกเนาะ
บ่มีเด้เนาะ
ว่าง่ายเพิ่นก็พออยู่แต่นำยาเนาะ
โดย ก็คือว่าเพิ่นก็แบบเป็นกลับไปกลับมาเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ยา
ว่าเฮามีเงินแน่กินยาต่อเนื่องก็คือสิไคเนาะ
โดย เพิ่นก็กินยาบ่ค่อยปกติเนาะ
นี่ก็คือเฮือนของเพิ่นเนาะ โอ้ ทางนี้ก็ไผนอนซะนี่ น้องทรายบ่นี่
โอ้ย แม่ใหญ่นอน
เฮือนบ้านช่องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนาะ ก็อันยามนี้ก็ยามหนาวแน่เนาะ
ตัวอ้ายนอน
โอ้ ประตูป่องเยี่ยมก็บ่มีเนาะ
ทางพี้ก็เป็นกระปื้อ
ลมก็พัดเข้ามาแล้วก็หนาวแล้วนี่
คืนนี่หนาวแล้วนี่
หนาวก็มีผัวกอดแค่นี้
ถ้ามีผัวกอดน่ะอุ่นบ่
อุ่นแล้ว
อุ่นเนาะ เจ้าก็อยากได้บ่
ได้อยู่
อยากได้อยู่บ่
อยากได้แฟนบ่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาเลย
บ้านนาแค
บ้านนาแค
แคไผน่ะ
ฮะ
เพิ่นชื่อหยัง ชื่อว่าจั่ง
สีนันบ้านนาแค
สีนันบ้านนาแคโอ้
โดย โดย โดย
แฟนเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่บ้านนาแค
เจ้าเคยเห็นเพิ่นอยู่บ่
เคยเห็น ไปหาเงินนำกันอยู่
อ๋อ โดย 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 ว่าเพิ่น
หาเงินนำกันอยู่เพิ่น
บ้านนาแค ชื่อหยังสาวพวงกินเพิ่นเนาะอีนี่
นั่นเพิ่นน่ะ
นั่น โดย โดย
หานทางนั้นก็ทับหนังเค็มอยู่เนาะ
ให้ซื้อของมาฝากคือหลายแท้แต่ละมื้อนี่
เจ้าได้ชื่อไหม
จื่ออยู่บ่ผู้เอามาฝากน่ะ
จื่ออยู่บ่
จื่ออยู่
จื่ออยู่
มีไผแน่
อันนี้เสียพรเนาะค่ะ
เสียพร
แม่นบ่
เพิ่นว่าเห็นโชว์อัดแม่นจังวะ
เนาะ แซ่บบ่ หนังเค็มน่ะ แซ่บบ่
แซ่บบ่ นัวบ่
ก็บ่ถือว่าซ่าเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ค่อยแบบนั้น
แม่น โดย บ่ถือว่าซ่าเนาะ
นั่งเฮ็ดเตีย
ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อเนาะ
ก็บ่ค่อย
นั่งงามๆ นั่งงามๆ นั่งงามๆ
ผูกแขน
สิผูกให้เจ้าหั่น เพิ่นผูกเบิดแล้วในนี่นั่น
ชุมข่อยนะ เพิ่นอยากผูกให้
มีเงินบ่เพิ่นว่า
มีบ่เงินน่ะ
ใช้เงินนี่บ่วะนี่
โอ้ โอ้ เงินหลายแท้นี่
ผมตกปองเด้อ
บ่คือได้ขึ้นหลายแท้น่ะ ตกปองนะฮะ
เพิ่นสิผูกแขนให้สาวไลเนาะพี่น้อง
ทางเฮาก็ผูกคนเด้เนาะ
โดย
ผูกให้
วันนี้สิผูกให้สาวไล ทางข่อยน่ะแล้วเด้ ทางข่อยน่ะ
แล้ว
แพงบ่
ใช้เงินเด้นี่เนาะ สาวไลเราใช้เงินให้ผมเบิ่งแน่
แม่น
พิเศษ
พิเศษได้เพิ่นนี่
ผูกเงินให้เนาะ
สบายดีเด้อสาวไลเอ้ย โดย
อ๋อ เลย เลย
มันยังหยำยังน้ำปากนะ
หนังเข้ม
ของมักบ่นะของมัก เออมักแห้งบ่
มาถูกแฮะ
มาผูกให้ดีบ่นะ
เออดี
อ้าวเราผูกให้เจ้าน่ะ
ผูกเบื้องได้น่ะ
มึงไหนก็ได้มั้ย
เบื้องได้สำคัญที่สุดน่ะ
มึงไหนก็สำคัญนั่นแหละ
เบื้องไหนก็สำคัญบ่
พระเจ้าไว้แก้ผัวจะแน่มา
โอ้
หลายแก้ผัว
เอา
ตู้เอาท่าได้มาเปิดได้ยังมวนเด้อ
เอาตู้ไผ
เอาท่า
ตู้เอาท่าตู้เอาท่ามวนกูหมู่บ่
มวนในหลังแน่
มันขันเจ้าอยู่เพื่อนเจ้ายังได้ยินมื้อน่ะเนาะ
นี่เนี่ยลองมาคืนเท่ากัน
นี่โอ้ยผมว่าบ่ได้ร้องเพลงกินเบียร์บ่มื้อนั้นกะ
อยากขึ้นมาได้นี่บ่ได้
มันเป็นได้นะมันสั่นบ่
ผมแกตัวใหญ่นะ
แขนใหญ่ว่ะ
แห้งเด้อผู้เดียวไม่เดียว
นั่นผู้เดียวเมียเดียว
สไลด์เราอวยพร
อวยพรเด้อ
แม่พิเศษ
ดีมีแห้งเด้อเด้อเจ้าหา
เศร้าไวๆเด้อเนาะ
ไว้เนาะ
อวยพรให้เพิ่น
เศร้าไวๆเด้อ
ชื่อจัง
นาว
มะนาว
เออชื่อสาวมะนาว
โอ้เอิ้นผิดชื่อ
ซื้อมะนาวบ่น้องมะนาว
สาวมะนาว
นี่นะเงินไผให้
นี่บนนี่ไว้
เออบุญไว้บ่
สาวบุญสาวไว
รู้จักอยู่บ่
จักบ่ไหวฮะโอ้
ไม่ร้อนดิ
50
ไพ่เอาหายไปหาสิบ
70
ไผให้มาหาสินะ
มะนาวไพ่เอาหายไป
ไผให้มาหาสิ
สาวมะนาวเนาะเป็นชื่อสาวมะนาว
นี่ชื่อสาวมะนาวนี่บ่
ทางเฮาก็เอิ้นชื่อเพิ่น
เอาให้ด้วยบ่นี่น่ะ
หรือว่าจังไดดิ
ให้ด้วยบ่
หรือว่าผูก
แก่ส่งคืนเจ้าก็สิเอาบ่
เอาเขามาให้คืน
สไลด์
บัดนี้น่ะเอื้อยสิบ่เอาเด้อเงินน่ะเด้อเอื้อยสิเอาแต่ผายผูกแขนเด้อ
โดย
เงินน่ะเอื้อยสิส่งคืน
ส่งคืน
เอาแก้ให้แน่สะจ้อย
เพิ่นเอาแต่ผายแคนพอเนาะ
เอาแต่ผายผูกแขน
มือข่อยก็ได้ใบทานมา
แต่สิเอาเงินให้น้องเพิ่นพอได้ซื้ออันเครื่องสำอางค่าหน้าเนาะ
โดย
น่ะแล้วก็ขาวซ้ำเนาะ
มะนาว
ขาวกว่าหน้าสไลด์สไลด์
เออ
เมื่อก็เด้อยันน้องให้ยันน้องน้อย
มือน่ะเอาอันมาดิดนะไม่เด้อ
เออหลานมาดิเนาะ
นั่นลานย่างได้ได้เสียมา
อุ้มมาแล้วจ้ะกะ
หลานยังน้อยอุ้มมา
หน่อยกะพูดปิดจีอู้หีบิดบิดมันเก่งหี
มันหูเบิดเลยเนาะ
พ่อปู่เอาหายพ่อตู้เอาหายยันน้องหายหลานหายเด้อดีเศร้าไวๆเด้อดีเศร้าเลยกะ
หาผัวเลยดิบ่
ได้ผัวจะบ่จ้ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวมันดีมันเช้าก็หาผัวได้เนาะ
เก็ดร้ายในน่ะนะเป็นไอพ่อแห
เก็บหลายเก็บคอแหมคอได้
คอดิ
มาป้าเด้อเด้อมาป้าเด้อ
จังไดทางเฮาก็
เฮาก็รบกวนเพิ่นได้เนาะ
ทางเฮาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแหละ
ให้เพิ่นพักผ่อนเนาะ
โดย โดยเนาะทางเฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อ
เฮาก็รบกวนเพิ่นหลายแล้วเนาะ
ขอให้เพิ่นให้
สบายดี
สบายดีเด้อ
น้องมะนาวเอ้ยสบายดีเด้อ
พี่แน่สบาย
สบายดีมื้อหน้าสิมาพบอีกเนาะ
โดยอ่ะสบาย
เข้ามาเยี่ยมมายามอีกเด้อมื้อหน้าสบายดีเด้อแม่
ดีให้เศร้าไว้
โดยนี่ก็แม่นเฮือนซานบ้านทรงเพิ่นเนาะพี่น้อง ເຮືອນໃໝ່ໆເນາະ. ໂດຍ ທາງນີ້ກໍຊິເປັນເຮືອນຄົວເນາະ ເຮືອນຄົວເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທາງສາວພວງກໍບໍ່ໄດ້ມາຈັກເທື່ອເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນແຖວນີ້ ມາຄັ້ງແລກ. ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ບ່ອນຢູ່ເຮັດກົບເຮັດກິນທາງເພິ່ນກໍເນາະນະ. ໂອ້ ຂີດອະໄພເນາະ. ນີ້ກໍແມ່ນເຮືອນຄົວເພິ່ນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫັນມາທາງນີ້ກັນເນາະ. ໂອ່ງໄດ້ນີ້ເນາະ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນນີ້ ກະແຕກບິນໄປຫຼາຍເຕີບເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ່ງຂ້າວບໍ່ຮານໄດ້ສາວພວງເດ້ນີ້.
ໂດຍ
ຂ້ອຍກໍຫາເຫັນຄັ້ງແລກໄດ້ນີ້ນະ
ເນາະ. ໂດຍ
ບິນໄປຂ້າງໜຶ່ງເລີຍ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດສາວພວງກໍຊິຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງເພິ່ນກໍເນາະ ຜູ້ຈົບຜູ້ງາມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍເນາະ ສາວພວງກໍຊິຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີເນາະ. ຖ້າສາວພວງວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາໃຫ້ສາວພວງແດ່ເດີເນາະ. ໂດຍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍລາໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ.